พ่อค้าขายกับข้าวอ่ะ น่าสงสารกางเกงมากเลยค่ะ
P
พ่อค้าคะ เปลี่ยนกางเกงใหม่ก่อนไหมคะ
W
วันนี้พ่อค้าขายน้ำผลไม้ปั่นหรือเปล่าคะ ปั่นทุกอย่างค่ะ ปั่นผักปั่นของเล่น โอเค Help me เปิดร้านคนเดียวก็ขอความขอความช่วยเหลือจากลูกค้านะคะ ช็อกโกแลตที่ปั่นอยู่น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ พูดภาษาอังกฤษได้เยอะเลยค่ะ
O
อังกฤษเวอร์ชันต่างดาวนะคะ พูดไทยได้ไหม ไม่เน้นภาษาไทยนะคะ ภาษาต่างดาว
P
พ่อค้าทำอะไรคะ What are you up to? Cooking เหรอ อะไร ยิ้มให้แม่สิ Do you smile? อ่าอะไรคะ โทมินจุนค่ะ อะไรลูก What did you say? เนี่ยแม่บาร์เบอร์นะคะทรงเนี่ย ยังหล่อเลยไหม แม่คิดเอาเองก็ได้ หล่อไหม
Mama.